ปีนี้จะมี 3 ปีนักษัตร ที่ดวงเฮงก็จะมีนักษัตรปีมะเมีย
ที่
นะคะ
ปีมะมาเมีย
ปีมะแม
มาแม่
และปีวอก
อุ้ยสามีดิฉันปีวอก เฮงเลยใช่ไหม
เฮงเลย
เขาดียังไงบ้างเอา
แสดงว่าพี่ตั๊กเนี่ยจะต้องดีกว่า เพราะพี่ตั๊กคุมสามี
อาจารย์รู้ได้ไงอะ <laughs> ไม่3 ปีเนี่ยที่ว่าเฮงมะเมียมาแม่วอกเนี่ย เฮงนี่เฮงยังไง
ต้องแบบนี้ค่ะคนเกิดปีมะเมียเนี่ยเป็นขาขึ้นเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรก็ดีทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จที่สำคัญที่สุดคือที่ผ่านมาปีมะเมียเนี่ยเหนื่อยเฉพาะเหนื่อยเรื่องคนอื่นนะคนอื่นสร้างปัญหาแต่ปีเนี่ยคุณเลิกคบคนเยอะมากขึ้นคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมีระยะกับทุกคนคุณเคลียร์คนออกจากชีวิตทำให้คุณสบายขึ้นและการเงินคุณได้รับเต็มๆปีนี้ปีมะเมียถือว่าดีในเรื่องการเงินส่วนปีมะแม่เนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะปีมะแม่ปีนี้เป็นปีที่คุณเก็บทรัพย์ได้มีโอกาสเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเพราะปีที่ผ่านมาเหมือนแพะรับบาปอะไรก็ผิดหมดแต่ปีนี้คุณถูกแล้วค่ะปีนี้คุณจะมีโอกาสรับทรัพย์เก็บเงินได้อันนี้ถือว่าดีนะคะปีสุดท้ายคือคนเกิดปีวอกปีวอกเนี่ยจะดวงดีเรื่องของความรักที่ผ่านมาอาภัพเรื่องความรักรู้สึกเจ้านายไม่รักรู้สึกใครหลายคนห่างเหินรู้สึกใครหลายคนเรื่องความรักไม่ได้รับความรักจากคนรอบข้างเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่คุณมีโอกาสดีๆและไม่มีคำว่าผิดหวังอีกแล้วตลอดทั้งปีถือว่าดีสำหรับคนเกิดปีวอกค่ะ
นี่คือปีวอก